เตือนภัยบนโลกออนไลน์ อันตรายใกล้ตัวกับชาววัยรุ่น Free Fire เพจซื้อขายรหัสเกม คนติดตาม 47,000 คนกับเครดิตหลักหมื่น
เฮียแม่งติดตาม 47,000 น่ะแล้วกดไลค์อยู่ 30,000 น่ะเย็ดแม่
โอ้โหแล้วผู้ติดตามมันมาจากไหนไม่รู้พี่
โอ้พระเจ้า แล้วอย่างนี้เราจะยังเหลือความเชื่อใจอะไร กับการซื้อขายของบนโลกออนไลน์อีกครับเนี่ย เห็นแบบนี้แล้วหวั่นใจจริง ๆ ครับทุกๆคน ใครจะซื้อ ใครจะขาย แนะนำจากนี้วิดีโอคอลเห็นหน้าพ่อค้ากันอย่างเดียวละครับงานนี้ ถ้าไม่เห็นหน้างานนี้เห็นทีจะโดนโกงกันหมดโลกแล้วครับทุกๆคน เครดิตขนาดนี้ คนติดตามมากมายขนาดนี้ มันยังโกงครับน้องๆและสำหรับคลิปนี้เราจะถือโอกาสเชิญชวนทุกๆคนในการทำคลิปหน้า บุกถล่มขยะบนโลกออนไลน์ ใครอยากจะมาร่วมแจมทำสงครามกับพวกขยะออนไลน์ในครั้งนี้
ทุกคนครับผมวิธีการ report นะครับช่วยกันคนละ1 report นะฮะถ้า report เยอะๆถึง100หรือถึง1,000 report เนี่ยโอกาสที่เพจมันจะปลิวเนี่ยสูงมากครับน้องๆทุกคน
รอติดตามได้ในเฟซส่วนตัวของพี่แก๊สในชื่อ Facebook มรุต ทรัพย์โรจนสกุล และกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นเห็นก่อน เพราะเราจะมารวมตัวกัน และผนึกกำลังถล่มขยะบนโลกออนไลน์
เดี๋ยวมึงเจอกูกูจะเอามึงเข้าคุกให้ได้ไอ้สัตว์
จะได้ความร่วมมือกับน้องๆแล้วล่ะค่ะงานนี้ชนะใสๆอาฮิอาฮิและทุกๆคนพร้อมกันแล้ว เราไปชมกันเลยครับ
โอ้ยมันเหมื่อยมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้นะเด้อสู่เด้ออย่ามาค้าตะเบิงยังอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกดสวัสดีครับน้องชนาศักดิ์สวัสดีครับโหมันหน่วยสืบสวนสอบสวนเลยว่ะเอาจริงๆนะเหมือนแบบว่าหน่วยสืบสวนสอบสวนที่แบบว่าเข้ามาคุยละเคสทีละคนทีละคนโอ้โหวันนี้นี่ถ่ายไปประมาณเคสนี้เคสที่เท่าไหร่8ป่ะ8แล้วอ่ะคนนี้คนที่8แล้วอะครับช่วยได้อยู่จริงๆแค่3คนคิดดูดิไม่ได้ง่ายนะเว้ยโอเคสวัสดีครับเราชื่ออะไรครับ
ชื่อมาร์ทครับ
ชื่อมาร์ทใช่ป่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อนะมาร์ท โอเคมาร์ทอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้17แล้วครับ
17 ปีนี่คือหน้าอายุ17 ปีเหรอเนี่ยเฮ้ยละอ่อนมากเองละอ่อนมากเองเหมือนเด็ก13
ครับผม
ปีอ่ะ14 ปีอะไรอย่างเงี้ยไหนเรื่องราวเป็นยังไงวะเล่าให้พี่ฟังดิ
ครับ เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะพี่คือไอ้เพจนั้นนะพี่มันขายรหัสถูกใช่ไหมตอนแรกมันบอกว่า500เฉพาะวันนี้ผมก็โอนไปก่อน500มันบอกว่าต้องจ่ายค่าประกันอีก1,100ผมก็งงค่าประกันอะไรของมันพอผมจ่ายไปค่าประกัน1,100เสร็จปุ๊บ
อีเชี่ยมึงก็รวยเนาะ
มันบอกว่าค่าบัตรคูณสองอีก 1,200
มึงก็มีเงินเนาะมึงก็รวยเนาะมาร์ท 500จ่ายไปแล้วค่ารหัส
ผมก็
ไม่พอค่าประกันอีกเสียไปอีก 1,000 บาท
แล้วมันก็บอกค่าบัตรอีก1,300ผมก็งงผมก็โอนไป
บัตรอะไรไม่บัตรอะไรบัตรอะไรอ่ะ
หลังจากนั้นมันก็บล็อกผมเลยมันบอกค่าบัตรคูณสองอะไรของมันไม่รู้พี่
เอาบัตรคูณ2อะไรก็ไม่รู้แล้วมึงก็โอนไปได้นะ มึงคือป่าเนี่ยบักหามโอ้ย
ผมก็เอะใจ
โอ้กูเลิกเป็นยูทูบเบอร์ละกูเลิกเป็นยูทูบเบอร์ละกูทำเคสจับโจรมาเยอะมากมาทรงนี้หมดเลยอ่ะส่วนใหญ่แม่งมาทรงนี้หมดเลยอ่ะทรงแบบว่าโอนไวโอนเร็วโอนง่ายจ่ายคล่อง
ผมเห็นผู้ติดตามเยอะ ผมเห็น มันผู้ติดตามมันเยอะด้วยไงพี่
ก็เลยมั่นใจใช่ไหมอ่ะดอกแรกโดนไป500 ดอก2โดนไป
ใช่ครับ ครับ
1,100ดอกที่3โดนไป 1,300 หมึก
ดอกสองโดนไป1,100พี่
เอา 1,100ก็คือ 500 1,000แล้วก็
ดอกสองโดนไปครับ
1,000 เท่าไหร่นะ
1,300
มาร์คมึงโดนไป 2,800 นะ มาร์ทเหี้ยอะไรวันเนี้ยเรื่องเกิดขึ้นนานหรือยังเมื่อไหร่
เพิ่งเกิดเมื่อ 4-5 วันที่แล้วครับ
4-5 วันที่แล้วอะไร
ครับ
ทำให้มึงโอนเงินให้เขา 2,800 บาทได้ความไว้ใจ
ใช่ครับ
มึงไว้ใจเขาตรงไหน
ผู้ติดตามเพจมันเยอะ
เท่าไหร่ติดตามเท่าไหร่
ต้องผู้ติดตามเนี่ยแหละพี่ผู้ติดตามมัน45,000
ผู้ติดตาม 45,000 ติดตามในเพจไหนแชร์หน้าจอให้พี่ดูหน่อยน้องมาร์สขอดูเพจมันหน่อย
ครับ มันปิดเพจไปแล้วพี่ตอนนี้
ไม่ปิดนะยังโพสต์ขายอยู่เลย
ปิดเพจไปแล้วพี่
ทีมงานพี่บอกว่ามันยังโพสต์ขายอยู่เลยนะ
มันบล็อกผมหมดเลยผมเข้าไปหามันไม่ได้เลย
อ๋อมันบล็อกเฉพาะมึงไงมาร์ทมันโกงมึงแล้วไง
เจอไหมพี่
เจอมึงรู้ป่าวว่ามีคนโดนไอ้เชี่ยนี่โกงเยอะมาก What one shot
ใช่ ครับพี่โอ้โหคนเม้นต์มันนี่หลายคนจัดเหลือแค่ 3-4 คนนะพี่มันลบหมดเลย
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์
วันนั้นนี่แทบร้องเลยผมโอ้โหตังค์เก็บมาตั้งนาน
โหไอ้เชี่ยแม่งแล้ว 2,800 นี่คือได้มายังไงวะเก็บมาจากอะไรยังไงเป็นเงินเก็บหรือว่าเงินยังไง
อันนี้เป็นเงินเก็บนี่แหละพี่ผมอยู่โรงเรียนประจำผมก็เก็บตามอาทิตย์เอาตามอาทิตย์เอา
อ๋อได้เงินอาทิตย์เท่าไหร่ยังไงวะพ่อแม่ให้เงินยังไงบ้าง
พ่อผมให้แม่ผมให้เดือนละห้าเอ้ยอาทิตย์ละ500พี่
อาทิตย์ละ500แล้วต้องใช้จ่ายชีวิตประจำวันอะไรยังไงบ้างในแต่ละอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เนี่ยต้องเอาเงิน500
ครับ
บาทไปใช้อะไรบ้างที่ต้องใช้หรือไม่ต้องใช้เพราะว่าอยู่โรงเรียนประจำคือฟรีทุกอย่างใช่ไหม
ใช้บางพี่แบบทำงานซื้อแบบพวกเครื่องอาบน้ำของเรียนอุปกรณ์การเรียนนะพี่
อ๋อแสดงว่า500 บาทนี้ก็คือจะต้องเอามาใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาที่มันเพิ่มเติมจากที่โรงเรียนมีอยู่แล้วแต่เรื่องอาหารการกินเนี่ยโรงเรียนเขาก็มีเป็นแบบข้าวโรงเรียนให้ถูกต้องปะ
ดีครับครับ
อ๋อ โอเคนั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราประหยัดหน่อยก็จะมีเงินเก็บมาสมมุติถ้าเกิดว่าไม่ใช้เลย 500เกิดไม่ได้ใช้เลยนั่นแปลว่าเดือนหนึ่งก็น่าจะได้ละ
ใช่ครับ
2,800
ใช่ครับ
เพียใช้ Facebook ตัวเองอะทักไปหามันไม่ได้เดี๋ยวใช้ Facebook ปลอมทักไปมึงก็โง่เนาะเอาตรงๆเลยเวทเอาจริงๆเลยมึงโง่มึงก็ไปให้มันหลอกเนาะ
อันนี้ผมยอมรับเลยพี่แบบโอ้โห ผมนี่
สวัสดีครับ
โอ้โหมันเปลี่ยนเพจใหม่ด้วยเปลี่ยนปกใหม่ด้วย
เหรอไม่ใช่ปกนี้เหรอเฮียแม่งติดตาม 47,000 น่ะแล้วกดไลค์อยู่ 30,000 น่ะเย็ดแม่
โอ้โหแล้วผู้ติดตามมันมาจากไหนไม่รู้พี่
มันน่าจะซื้อเพจเอาวะหรือไม่มันก็อาจจะเป็นพ่อค้าดีๆคนหนึ่งนี่แหละที่ทำมาหากินแบบสุจริตแต่ด้วยรูปแบบของการซื้อขาย ID เกม Free Fire ในออนไลน์อ่ะมันตามไม่ได้เพราะมันตามไม่ได้นี่มันคือช่องโหว่ของการซื้อขายผ่านออนไลน์มาตามเพียทันไหมพอมันเป็นช่องโหว่ปุ๊บอะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าการซื้อขายอะไรแบบเนี้ยถ้าคนขายมันจะโกงคนซื้อแม่งก็จับไม่ได้และถ้ามันเป็นแบบเนี้ยครับพอมันจับไม่ได้อะเอ้าเรื่องนั้นน่ะกูจะมีเหรอที่มันจะไม่โกงนึกออกไหมครับคือมันเลยเป็นเหมือนกับทำให้คนดีๆคนหนึ่งอ่ะกลายเป็นคนโกงได้เพราะรูปแบบมันไม่ถูกต้อง
ใช่พี่ ครับ
แล้วขายมานานแล้วด้วยนะขายมานานมากแล้วด้วยดูดิอันนี้เห็นไหมมันโพสแต่เรื่องขายตั้งแต่ธันวามันเป็นข้อความอัตโนมัติส่งมาหลังจากที่เราทักไปสวัสดีครับสนใจรหัสไหนแคปมาได้เลยทางเพจเราไม่มีตัวแทนหรือคนของเพจระวังตอบกลับที่ไม่ใช่ของเพจหากโดนโกงจะไม่รับผิดชอบหวยทุยข้อความอ่านก่อนซื้อขายหากลูกค้าทำการโอนเงินเพื่อซื้อรหัสแล้วหากลูกค้าจะยกเลิกหรือขอเงินคืนทางร้านจะไม่คืนทุกกรณีและหากมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ตรวจสอบไม่ครบ
ผมไม่ โกงอยู่แล้ว ไม่ใช่ห
อาจมีการแจ้งตามหลังจะไม่มีสิทธิ์ยกเลิกทุกกรณีหากยกเลิกก็ไม่คืนเงินเช่นกันทุกคนต้องจ่ายค่าประกันราคาสุ่มคืออะไรอ่ะอ่านให้ครบก่อนซื้อขายทางเพจเราไม่ขาย
ก็มันบอกใช่ไหมพี่
กลางตั้งแต่เปิดเพจแล้วอ๋อต้องซื้อขายในเพจนี้เลยไม่มีกลางเพราะมึงจะซื้อมึงต้องโอนเลยซื้อ
จ่ายค่าประกันกับ
ID ครับ เอามาดิมา
ก็มันบอกใช่ไหมพี่จ่ายค่าประกันเสร็จกับค่าบัตรมันจะคืนเงินอะไรมันไม่รู้1,100กับ1,300อ่ะมันบอกงี้
กูเอา ID นี่แหละอ่ะกูเอา ID แรกเนี่ย ขอคนพร้อมจบไม่รับจองหรือผ่อนระวังบุคคลแอบอ้างเพจจริงต้องติดตาม 30,000 บวกรหัสพร้อมเปลี่ยนสนใจทักแชทคือมันพยายามทำทุกอย่างให้ดูน่าเชื่อถือที่สุดปิดเลยไหมครับผมพร้อมโอนครับพร้อมครับเชี่ยเป็นตะรวยเนาะทำแบบนี้เป็นตะรวยเนาะโอนง่ายมากเลยนะแล้วแบบเครดิตมันเยอะไงพอได้เครดิตเยอะเนี่ยขนาดไอ้มาร์ทยังโดนอ่ะ
โอ้ ใช่พี่ใครใครก็เชื่อ
แล้วมันคนอื่นจะไม่โดนได้ยังไงเนี่ยพอเห็นแบบนี้เนี่ยเป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่าไม่ว่าจะคนติดตามขนาดไหนก็เชื่อถือไม่ได้รู้ไหมว่าพี่เคยทำเคสหนึ่งเว้ยมันเป็นสตรีมเมอร์ชื่อดังมากๆคนติดตามเป็นแสนอ่ะยังโกงเลยอ่ะแล้วมัน stream ทุกวันด้วยนะคนแม่งรู้จักแม่งโกงปักธงโกงเหมือนเดิม
ไอ้นี่ก็เหมือนกันพี่
ถึงได้บอกว่าการซื้อขาย ID เกมเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากอย่าไปซื้ออย่าไปขายเล่นเองเติมเองนะครับแล้วไม่ใช่ทุกเคสที่จับได้ด้วยนะกูจะบอกให้โอ้ดูดิดูมันตอบช้าด้วยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งคนซื้อมันเยอะมากมั้งเนี่ยส้นตีนเนาะมันน่าเอาตีนกระแทกหน้าเนาะบอกเหี้ยนี่
นั่นผมขอหายไปแล้วไง มัน แต่มันร้อนเงินนี่มันบอกผมว่า
มันมีหลักฐานมันมีคุยกับมันที่คุยกับมันปะที่มันโกงมัดอ่ะขอดูหน่อยเลื่อนดูหน่อยเร็วยังมีแชทอยู่ไหม
ทำไงนะพี่ มีอยู่มีอยู่นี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 ่อยู่นี่อยู่นี่ผมเจอละเห็นยังพี่
อ๋อแสดงว่ามันก็เวลาบล็อก
ผมเลื่อนตั้งแต่ต้นเลยนะพี่
แล้วมันบล็อกยังอ่ะกดพิมพ์ไปดิมันบล็อกยังมันบล็อกยังกดพิมพ์ไปดิอ๋อส่งไม่ได้แล้วมันบล็อกแล้ว
เลื่อนตั้งแต่ต้นเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่เริ่มเลยนะพี่
ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
ผมบอกว่าผมจะซื้อรหัสนี้
อ่าฮะ
มันบอก500พี่ผมก็โอนไป
อ่าฮะโอนผ่าน wallet ด้วยเบอร์โทรศัพท์ 099 072 9201
ครับ ผมโทรไปหาเบอร์มันไม่ติดพี่
ไม่ติดใช่ไหมลองโทรแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ติดขึ้นว่าอะไรขึ้นว่าปิดเครื่องหรือว่าขึ้นว่าหมายเลขนี้ไม่มีอยู่
นั่นแหละพี่มันขึ้นอย่างนั้นแหละ
อ๋อไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
ไม่สามารถมันขึ้นว่าไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
แสดงว่าเบอร์นี้มีอยู่มี
มันบอกรอ 10 นาทีผมก็บอกอย่าโกงนะผมเก็บตังค์เอง
แสดงว่าเบอร์นี้มีอยู่จริงๆโทรหาได้แต่ปิดเครื่องเลื่อนมาหน่อยครับผม
แล้วมันก็บอกว่า นี่พี่แล้วมันก็บอกว่าก่อนรับรหัสต้องโอน1,000เงิน1,100เป็นเงินประกันรหัสเงินประกันรหัสจะได้คืนเมื่อได้รหัสไม่เกิน2นาทีเป็นประกันหลังการขายผมเลยบอกว่าผมมีตอนเย็น
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเอาเงินประกันด้วยโอ้โหทั้งได้อะไรครับได้ทั้งเงินซื้อรหัสได้ทั้งเงินที่โกงอีก
ผมขอบัตรประชาชนมันก็ไม่ให้ผม
ทำไมไม่ตอบวะไอ้เหี้ย
แล้วผมก็โอนไปอีก1,000ใช่ไหมพี่ผมก็โอนไป1,000
อ่าฮะ
อันนี้มันก็บอกรออีก2นาทีอีกผมก็เริ่มว่าแปลกๆแล้ว2นาทีแล้วผมก็ไม่คิดอะไรผู้ติดตามมันเยอะไงแล้วมันก็บอกว่าแอดเปลี่ยนข้อมูลให้แล้วแอดเช็คของแอดลืมดูครับกำลังจะส่งรหัสให้เมื่อกี้เช็คของแล้วมันมี X2 อยู่ต้องโอนมาอีก1,300 1,390ครับมีอยู่760ใบ706ใบผมก็งงมันคืออะไรบอกว่าหลังจาก
อ๋อมันบอกว่ามันมีบัตรคูณ 2อยู่ 706ใบ
โอนแล้วรอ 1 นาที
ใน ID เนี้ยมันมีของอยู่เยอะถ้าอยากจะได้ ID เนี้ยต้องโอนมาอีก 1,390 บาทแต่น้องบอกว่าน้องมีแค่ 1,300 ขอ
เนี่ยพี่ผม
1,300 ได้ไหมมันบอกได้
น่าจะเอะใจตั้งแต่แรกแล้วตอนแรกผมก็เอะใจอ่ะมันบอกว่ายืมใครมาจ่ายก่อนผมว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งร้อนเงินแน่เลยผมก็คิดงี้ไปเอาที่น้องมาก่อนเพราะว่าผมมีแต่เงินสดไงพี่2,800เอาผมไปเกลี้ยงกระเป๋าเลยตอนเนี้ยผมเหลือศูนย์แล้วนะ
อ่าฮะค่าบัตรคูณ2ในเกมคือใน ID เนี้ยมันบอกว่าคนร้ายบอกว่า
เนี่ยผม
ID เนี้ยมันมีบัตรคูณ2เยอะมีบัตรคูณ2อยู่700กว่าใบถ้า 100ใบเนี่ยมันจะไม่คิดเงินเพิ่มเลยแต่นี่มี700ขอเงินเพิ่มได้ไหม
ใช่พี่ ใช่พี่
1,300 กว่าบาทแต่น้องบอกว่าน้องมีแค่ 1,300 น้องเลยโอนไปแค่
ใช่
1,300 ก่อนสรุปแล้วเนี่ยมันโดนไปทั้งหมด3ทอดก็คือค่า ID 500ค่าประกันอีก 1,000 แล้วก็ค่า e บัตรที่มันมีอยู่ใน ID เนี่ยอีก 1,300 บาทรวมเป็นเงิน 2,800 บาทรวมเบ็ดเสร็จที่ไอ้มาร์ทมันโดน
เนี่ย ดู พี่ดูตรงนี้นะมันบอกว่าค่าบัตรก่อนผมบอกว่าค่าบัตรอะไรมันบอกบัตรคูณสองผมบอกว่าผมไม่มีแล้วประเด็นมันบอกว่ายืมใครมาก่อนก็ได้ผมบอกว่า
พี่ให้ผมก่อนไม่ได้เหรอผมก็จ่ายไปก่อน
ใช่
1,500 อ่ะโอเคอ่ะโอเคครับต่อเลยครับเลื่อนต่อเลยเลื่อนต่อเลยมีการขอบัตรประชาชนไปก่อนก็ได้ครับมี
ที่ให้ผม มันบอกไม่ให้
คือมัดบอกว่ามัดจะเอาบัตรประชาชนมัดอ่ะให้มันเหรออ๋อหมายถึงเอาบัตรประชาชนพี่
เอาบัตรประชาชนผมนี่แหละพี่ให้มันก่อนผมคิดว่ามันไม่โกงแน่นอนแหละผมจะเอาให้มันก่อนของผมนะถ้าผมโกงมันจะได้แจ้งผมได้ไงอะไรประมาณนั้น
ของคนร้าย อ๋อโกงเหี้ยอะไรเงินอยู่กับมึงไอ้ควายไม่ได้ครับถ้าโกงยินดีแจ้งความโอ้ไม่ตอบกูเลยว่ะ
ผมบอกว่าผมโอนไปอีก1,300ผมจะได้เงินคืนเท่าไหร่มันบอก1,390กับ1,100ก็คือค่าประกันกับค่าบัตรอ่ะมันบอกมันจะให้คืนผมก็งงมันจะให้คืนทำไมเพราะว่าโอนไปแล้วมันจะให้คืนทำไมผมเลยบอกว่าผมขอรูปบัตรประชาชนพี่ไว้ก่อนได้ไหมมันบอกไม่ให้ครับถ้าโกงยินดีให้แจ้งความ
แจ้งความยังไงวะกูจะแจ้งเอาอะไรกับเพจมึงเนี่ยจะไปตามยังไงในข้อความในข้อมูลเพจมึงไม่มีเหี้ยเลย Facebook มันตามไม่ได้นะเว้ยถ้าเกิดว่ามึงดึงรหัสไม่ได้หรือไม่รู้ IP address นะครับ
แล้วผมมี1,300มันบอกได้ผมก็โอนไปแล้วมาก็บล็อกทันทีเลยชยุทธยมณีอ่ะชื่อมันอ่ะ
อันนี้ไงเกียนเงินนี่ไงเพจนี้มันโกงนะครับมีหลักฐานทุกอย่างทักแชททั้งสลิปวันโอนเงินมันขายรหัสเกม FF Free Fire มันโกงหลายคนละคนติดตามมันเยอะมากๆไม่ใช่ว่ามันไม่โกงผมโอนปุ๊บมันบล็อกหนีปั๊บรหัสที่จริงมีคนซื้อหลายคนละพอลูกค้าโอนเงินให้มัน
ผมบอก ได้
มันก็บล็อกลูกค้าทิ้งแล้วไปโพสต์ขายรหัสต่อด้วยวันหนึ่งได้เงินจากการโกงนี่พี่ว่ามันน่าจะเยอะมากครับน่าจะมูลค่าเยอะมาก
มันบอก โอ้เป็นหมื่นพี่เป็นหมื่น
โอ้โห
วันหนึ่งอ่ะมันได้เป็นหมื่น
แล้วคิดดูว่าเนี่ยมันโกงมาตั้งแต่ปี 2019 เพียบเลยว่ะคนโดนแหลกลานเลยว่ะ
มันโกงคนไปเป็นร้อยแล้วมั้งพี่ผมเห็นคอมเมนต์นะมันลบหมดเลย
เอ
เป็นร้อยเลย
เอาเป็นว่าโดนโกงเยอะมากครับทุกคนพี่กันว่ามันน่าจะมีวิธีการในการเตรียมตัวมันน่าจะต้องเตรียมตัวกันพอสมควรแหละไอ้คนร้ายคนนี้ต้องรู้แหละแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบกูกูไม่เข้าใจรู้ว่าเป็นกูเหรอหรือยังไงวะไอ้เวนเราจะเล่นมันยังไงดีวะอยากว่ะอยากจัดมันมากเลยอะไอสัตว์นี่อยากจัดมันมากเลยอะ
ตอนนี้ผมก็หมั่นไส้มันมากเลยพี่
เฮียเอาตีนให้มันแดกบักควยมึงอยากให้กูจับมึงได้นะไอสัตว์มึงอยากให้กูจับมึงได้นะกูจับมึงได้มึงไอ้เฮียกูจัดมึงหนักๆเลยไอ้เฮียเนี่ยจัดมึงหนักๆเลยส้นตีนมากมันมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเยอะแยะมากมายครับนี่ไม่ใช่มาร์ทคนเดียวที่โดนนะมีคนอีกหลายร้อยคนมันโกงมาอย่างนี้เป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับทุกคนคือเราจะปล่อยให้มันโกงอย่างเงี้ยไปเรื่อยได้ยังไงวะเราจะปล่อยได้ยังไงวะเราจะต้องหยุดมันดิวะทุกคนครับไปกด
ใช่พี่
report มันให้มันถูกแบนไว้นี่นะครับทุกคนฮะมาที่ปุ่มนี้นะครับเพื่อนๆทุกคนคนที่ดูขอคนละหนึ่งแรงนิดๆหน่อยๆอย่างน้อยเราตามจับมันไม่ได้ อย่างน้อยถ้ามันฉลาดและมันเก่งคือเราจะจับมันไม่ได้นึกออกไหมฮะถ้ามันเก่งมากๆเนี่ยคือไอ้พวกที่มันโดนจับบ่อยๆอ่ะไอ้พวกที่มันทำตรงนี้มามันจะมีวิธีการกลโกงในการป้องกันตัวเองจากคนที่จะตามจับมันเพราะฉะนั้นแล้วการตามจับพวกนี้มันยากมากๆสิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเข้าไปคอมเมนต์มันเข้าไปกวนส้นตีนมันไปที่เพจมันแล้วทักข้อความไปกวนส้นตีนมันให้มันไม่มีเวลาไปโกงคนอื่นนะครับให้มันมีเวลาโกงคนอื่นน้อยลงไปโถมมันไปกวนส้นตีนมันครับทุกคนเอามันหนักๆทุกคนครับผมวิธีการ report นะครับช่วยกันคนละ1 report นะฮะถ้า report เยอะๆถึง100หรือถึง1,000 report เนี่ยโอกาสที่เพจมันจะปลิวเนี่ยสูงมากครับน้องๆทุกคนไปที่ปุ่ม3ปุ่มนี้นะครับแล้วก็มาที่ขอความช่วยเหลือหรือรายงานเพจจากนั้นนะครับมาที่ประสบการณ์ที่ไม่ดีในการซื้อนะครับและไม่ได้รับสินค้านี่คือการ report ในการโกงในเพจนะครับน้องๆช่วยกันครับคนละ1 report เพจบักหานี่ปลิวอย่างน้อยที่สุดมันเอาเพจนี้ที่มีคนติดตาม 47,500 คนแล้วน่าเชื่อถือไปโกงต่อไม่ได้ครับทุกคนอ่ะไม่ตอบกูด้วยไอเวนมันอาจจะเคยดูคลิปพี่ว่ะแล้วมันจำได้ว่าเป็นเฟซนี้หรือเปล่าวะ
สงสัยกลัว
กลัวดิเฮียพวกนี้ทำมันก็ต้องระวังอยู่แล้วครับผมมันทำเรื่องผิดกฎหมายอะครับมันก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้วมันก็จะมีช่องทางวิธีการในการป้องกันตัวจากคนที่จะเอาผิดมันไงฮะน้องมาร์ทไม่เป็นไรทุกคนครับผมเดี๋ยวเราตามกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมี EP 2 เราจะตามกันต่อไปสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาเป็นว่าเราฝากเตือนภัยกันแล้วฝากทุกคนช่วยกันกด report มันทักข้อความเข้าไปกวนส้นตีนมันถามนู่นถามนั่นถามนี่เรื่องเยอะๆแต่ไม่โอนไปคอมเมนต์มันว่ามันโกงนะครับให้มันไม่มีเวลาจะไปโกงคนอื่นกดโกรธมันนะครับทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อสร้างสังคมออนไลน์ที่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ป้องกันเตือนภัยเพื่อไม่ให้น้องๆคนอื่นๆที่จะต้องตกเป็นเหยื่อของคนร้ายรายนี้อีกอย่าไปทำให้มันได้เงินขึ้นเยอะกว่านี้เดี๋ยวมึงเจอกูกูจะเอามึงเข้าคุกให้ได้ไอ้สัตว์ไปทุกคนครับผมเดี๋ยวเราตามมาต่อใน EP 2นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองปลอม Facebook อื่นๆไปลองล่อซื้อมันดูแล้วดึงข้อมูลของมันนะฮะตามจับไอ้เหี้ยนี่ได้น้องมัดเดี๋ยวเราตามมันต่อโอเคไหม
โอเคครับ
เอาละครับทุกคนฮะหลังจากที่เราได้ไปล่อซื้อในเพจของมันนะครับผมทำให้พี่แคทเนี่ยได้ข้อมูลอะไรบางอย่างมาเยอะมากๆเราได้ทำการนะครับไปที่สภอ.เมืองขอนแก่นนะครับแล้วก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่พี่แคทเนี่ยรู้จักแล้วก็ทำการแจ้งความไว้เบื้องต้นเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินคดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยแล้วรวมถึงนะครับผมเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคนร้ายมาย้ำว่าเยอะมากๆและเพียงพอต่อการที่จะตามจับไอ้ส้นตีนนี่นะครับทุกคนนะแต่เบื้องต้นอย่างที่บอกไปฝากน้องๆทุกคนช่วยกันกด report เพจมันด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะมาตามมันต่อไปซึ่งตอนนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับผู้เสียหายทราบว่าการดำเนินการต่อจากนี้จะเป็นยังไงบ้างและเราทำอะไรไปแล้วบ้างทุกคนครับไปฮัลโหลครับน้องมาร์ท
ครับพี่
น้องมาร์ทอย่างนี้ครับพอดีพี่กัตเนี่ยเบื้องต้นไปแจ้งความมาละแล้วก็ได้ทีมงานเนี่ยไปล่อซื้อมันมาได้ข้อมูลอะไรมาบางส่วนนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็เพียงพอต่อการที่เราจะสืบและตามจับไอ้ตัวคนร้ายต่อเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ช้าหรือเร็วมึงกับกูได้เจอหน้ากันแน่นอนไอ้เวร เราถ่ายน้องไปวันไหนวะน้องเบล3 วันที่แล้วประมาณนั้นใช่ไหมวันจันทร์ประมาณ3 วันนะครับ 2,800 เดี๋ยวพี่โอนจ่ายให้นะครับเดี๋ยวพี่ให้เอง 3,000
ขอบคุณครับพี่
ครับผมไม่เป็นไรถือว่าช่วยกันเนาะแล้วก็คราวหน้าระมัดระวังพี่ไม่มั่นใจเลยว่าเอาจริงๆเราบอก
มากๆเลยครับ ครับ
100% ไม่ได้ว่าสุดท้ายของเรื่องนี้เราจะตามจับคนร้ายได้หรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ดูช่องพี่แก๊สคือเราได้เตือนสติแล้วก็เตือนภัยสังคมนึกออกไหมครับอย่างน้อยคนร้ายคนนี้เพจนี้มันจะโกงคนดูพี่แก๊สไม่ได้อีกและอย่างน้อยพี่แก๊สได้ช่วยน้องมาร์ทมาร์ทได้เงินที่มาร์ทเก็บมาคืนไปถือว่าพี่ช่วยน้องแล้วกันโอเคอ่ะเดี๋ยวมาร์ทเอาเลขบัญชีมาธนาคารอะไรครับ
ครับผม ครับ ครับผม ขอบคุณครับพี่ ไทยพาณิชย์ครับ
ไทยพาณิชย์ครับผมเลขบัญชีครับ
0808ครับ
0808พี่โอนให้มา3,000 บาทนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับพี่
โอนให้แล้วนะครับ 3,000 บาทนะ
ครับ
โอเคครับน้องมาร์ทเดี๋ยวยังไงเราพี่จะลองตามกันต่อดูเนาะได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราได้เตือนภัยสังคมเนาะแล้วก็มาร์ทก็ได้เงินในส่วนที่มาร์ทโดนโกงไปคืนจากพี่นะครับพี่ก็ถือว่าพี่ได้ช่วยน้องช่วยคนดู
ครับผม ครับ
ช่วย FC พี่โอเคครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวพี่อัปเดตทีนึงถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเราตามมันต่อไปจากนี้ไปมาร์ทก็ระมัดระวังนะครับโอเคมาร์ทสามารถติดต่อผ่านทีมงานพี่แก๊สได้ตลอดเวลาเลยนะครับเหมือนเดิมผ่านช่องทางนั้นแล้วก็คุยกับทีมงานพี่แก๊สได้ถ้าต้องการติดต่อพี่แก๊สเนี่ยให้ติดต่อผ่านทีมงานได้เลยนะครับโอเคอ่ะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะต้องตามกันต่อไปซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรแต่เบื้องต้นเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวคนร้ายมาพอสมควรเลยงานนี้พี่แก๊สบอกเลยว่าตามกันสุดแน่นอนนะครับน้องๆยังไงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง
ครับผม ครับผม ครับ
YouTube Facebook IG TikTok GAZX2 ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ชิคแนลโยสวัสดบับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุยเจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 2 2 2 2แล้วเจอกันนะครับ